อยู่ไหน แอบแอบทำอะไรเนี่ย ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย นี่มันมาจากไหน เนี่ย นี่มาจากไหนเนี่ย เอามาจากไหน อ้าวอ้วน
ไม่ต้องเลย
อยู่นี่ ยายต้องหนี ทำอะไรเนี่ย ทำไมซน หืม เอามาจากไหน รู้ว่าผิดนะ แอะเปาไม่ลง อาบน้ำใหม่เลย เดี๋ยวโดน อาบน้ำไหม อาบน้ำไหม หืม หืม อาบน้ำไหมเนี่ย เอาคืนเลยมันมาจากไหนเนี่ย หืม หมอนเหรออ้วน หูย ปวงหมดแล้ว หืม